สวัสดีค่ะพี่น้องชาวคริสตจักรแสงสว่างทุกท่านนะคะ ลี่สุกัญญาสิงห์สานะคะคุณแม่ของ เด็กๆบ้าน3 มนะคะ มันตามานาแล้วก็มินดาค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อ2อาทิตย์ก่อนได้มีโอกาสคุยกับทางอาจารย์เมี่ยงนะคะก็อาจารย์เมี่ยงก็คุยบอกว่าอยากจะให้เป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องของการที่เด็กๆได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการคัดลอกข้อพระคัมภีร์นะคะก็ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องจุดเริ่มต้นต้องบอกว่าขอบคุณทางโครงการดีๆจากทางคริสตจักรนะคะขอบคุณทางด้าน ทีมสบทุกท่านแล้วก็ทางทีมมัคคนายกทุกท่านนะคะสำหรับโครงการที่ได้ให้เด็กๆได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในเรื่องของการเขียน สุวรรณพจน์ต้องบอกว่าเริ่มต้นคือการเขียนสุวรรณพจน์เลยเพราะว่า ในแต่ละอาทิตย์ ก็มีการให้เด็กๆได้ส่งสุวรรณพจน์เข้าไป นะคะก็เราก็เริ่มต้นบ้านเราก็เริ่มต้น ร่วมกับทางคริสตจักรด้วยนะคะก็ แรกๆก็จะมีความโวยวายกันแต่ว่าก็ด้วยความเคี่ยวเข็นด้วยการประหลาะด้วยการแบบ ทุกอย่างทำทุกอย่างก็เขาก็เริ่มเขาก็โอเคด้วยว่าเด็กโตแล้วเขาก็เริ่มหัดก็เขียนไป ทำจนกระทั่งเหมือนกับก็เป็นรูทีนที่เขารู้ว่าเขาจะต้องทำเป็นประจำทุกอาทิตย์ก็คือเดี๋ยวพอเริ่มต้นนมัสการปุ๊บหม่าม่าก็จะส่ง ในเรื่องของข้อพระคัมภีร์ให้เด็กๆก็จะคัด ลงสมุดแล้วเขาก็จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ากลุ่มไลน์ของระวีเด็กเป็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์ไปเราก็รู้สึกก็ขอบคุณพระเจ้า พอต้องบอกว่าในส่วนของเรื่องของโควิดเองก็ทำให้เราต้องใช้ชีวิต อยู่ที่บ้านค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะเด็กๆก็จะมีหน้าที่คือเรียนออนไลน์นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเหมือนกับทำงานอยู่ที่บ้านเองตอนนี้ยัง work from home อยู่นะคะแล้วก็ พอมีการเรียนออนไลน์แล้วก็คิดว่าทุกๆบ้านจะเจอปัญหาเหมือนกันเลยก็คือ การที่จะต้องต่อสู้กับ โทรศัพท์ นะคะจะทำยังไงให้ลูกจะห่างจากโทรศัพท์ได้มากที่สุดก็ต้องหากิจกรรมอะไรเข้ามา เรื่อยๆในการที่จะมา ตัดช่วงเวลาที่เขาจะไปอยู่กับโทรศัพท์นะคะก็ สิ่งหนึ่งก็คิดถึงคงบอกว่าโครงการในการคัดลอกข้อพระคัมภีร์นี่แหละก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เด็ก ได้รู้สึกจดจ่อ ได้คัดได้เขียนได้สัมผัสกับพระคำของพระเจ้า มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเราเหมือนกันว่าตั้งใจว่าอยากจะมีกิจกรรมนี้ภายในบ้าน ก็เริ่มไปเลยค่ะนี่ค่ะสิ่งที่ทำอันดับแรก ก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเราก็ไปซื้อสมุดมา3เล่ม ซื้อสมุดจูงใจมา3เล่ม ก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าเอ้ยจะพูดยังไงกับเขาหรือเราจะหา กลเม็ดยังไงที่จะไปคุยกับเขาก็ พอถึงวันนั้นก็เรียกเขามาเลย3คนบอกว่ามาม่าจะมีสมุดแจกแต่สมุดนี้ไม่ได้ให้ไปวาดรูปนะอะไรเงี้ยก็อยากจะให้มาคัดข้อพระคัมภีร์พระธรรมสุภาษิตด้วยกัน โอ้โหเสียงตอบรับพร้อมเพรียงกันมากค่ะ พร้อมเพรียงก็คือโวยใหญ่เลย <laughs> โวยทั้ง3คนเลยโอ้ยบ๊อบมาหนูเขียนทุกอาทิตย์หนูก็เมื่อยมือแล้วนะ คนนึงก็พูด บอกว่าทำไมจะต้องเขียนด้วยไม่เข้าใจมันต้องเขียนเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยก็โวยวายกันไปเรื่อยเลย เราก็เลยบอกว่าโครงการนี้หมอมาไม่บังคับเป็นโครงการที่ ใครทำใครได้ทุกคนก็เฮ้ยได้อะไรอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าใครเขียนได้กี่ข้อมาม่าให้ข้อละ2บาท เราก็บอกก็ให้ข้อละ2บาทต้องบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ไม่ได้ ของเล่นต่างๆที่เขาจะได้เขาจะสะสมสตังค์แล้วก็ซื้อเองพอโควิดเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็จะไม่ได้เงินประจำเราก็จะมีเหมือนกับเป็น เรื่องๆไปที่เราจะให้เขามันก็จะมีแพทเทิร์นที่เราจะ หากิจกรรมอะไรที่เราให้สตังค์เขาได้อะไรเงี้ยก็เราก็เลยอ่ะพูดอย่างนี้ไปเสร็จเขาก็อุ๊ย คือในใจคงคิดว่าฉันก็มีของอยากได้อะไรเงี้ยก็ ภาพสภาพของความร้อนเงินก็มา <laughs> ก็เริ่มหยุดกันก็หันหน้าปรึกษากัน ก็เลยเป็นภาพ นางก็เริ่มต้นวันนั้นก็เขียน ต้องบอกว่าก็เริ่มต้นก็ ตอนเริ่มต้นตอนเดือนตุลานะคะก็เริ่มเขียน แต่ละคนก็คัดไปเรื่อยๆก็ไม่ได้บังก็บอกเป็นภาพว่าไม่ได้บังคับหรอกก็แล้วแต่เขาจะเขียนวันละกี่ข้อก็ได้แต่ว่าให้เขียนไปแต่ละข้อแต่ละข้อก็ไล่เรียงไป ก็เป็นภาพที่ เขาก็คัดในสิ่งตัวนี้ไปไม่อาจจะลายมือไม่ได้นั่นมากแต่ก็ค่อยๆให้เขาคัดไปเรื่อยๆก็เป็นภาพของการเริ่มต้นนี่นะคะ ก็จนกระทั่งวันหนึ่งพอหลังจากที่เขียนไปได้สักพักหนึ่งมานาก็เดินมาแล้วก็มาบอกว่า มาม่า ไอโครงการที่คัดข้อพร่ำพีร์มาม่าไม่ต้องให้สตังค์หนูนะเขาบอกแบบนี้ก็เลยบอกอ้าวทำไมอ่ะเขาก็เลยบอกว่า หนู หนูเขียนแล้วหนูว่ามันสนุกดี ก็ไม่หนูไม่ได้อยากได้สตางค์ละเอ้ยเราก็แอบปลื้มใจว่า เราก็เลยถามเขากลับไปว่าเวลาเขียนได้อ่านบ้างไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก็มีอ่านบ้างค่ะมาม่าแต่ว่าอ่านรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า ก็อย่างน้อยก็ให้เขาได้สัมผัสกับพระคำของพระเจ้า ก็ต้องบอกว่าจากเหตุการณ์ ในภาพของที่บ้านเราก็ต้องเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าจริงๆแต่ว่าที่ยากสำหรับมนุษย์อย่างเราเนาะก็คือการเริ่มต้นแล้วก็ ที่ยากกว่าการเริ่มต้นก็คือการที่จะทำยังไงให้มันต่อเนื่องยาวไป นะคะก็ต้องบอกว่าบ้านนี้ได้เริ่มต้นแล้วล่ะแล้วเราก็ยังคงต้องลุ้นต่อว่าความต่อเนื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าสิ่งที่ พระคำของพระเจ้าเป็นจริงก็คือว่าใน1โครินธ์บทที่3ข้อที่7บอกว่าเพราะฉะนั้นคนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงทำให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ ก็คิดว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในชีวิตเขาพระคำของพระเจ้าในวันนี้ที่เขาคัดอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างในวันนี้แต่ว่าขอพระเจ้าเมตตาที่จะทำให้เติบโตขึ้น ในชีวิตของเขาแล้วก็จะเป็นเครื่องที่จะชี้นำทางเขาในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหน ฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไร หลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป พระคำเหมือนเข็มทิศคอยบอกทาง จะเชื่อฟัง ขอวางใจในพระองค์ ขอไม่ออกนอกทางเดินไกลยังไง ไม่หลงพระคำพระองค์ ทรงชี้ทางให้หัวใจ